สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคน มาพบกันเช่นเคยกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ สัปดาห์นี้เราพบกันเร็วนิดนึง เนื่องจากว่าพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันอะไร วันแม่แห่งชาตินะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องวันแม่แห่งชาติ เด็กๆก็ได้ทราบความสำคัญของวันแม่แห่งชาติไปแล้ว วันนี้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์คุณครูจะพาเด็กๆทำพวงมาลัยกราบแม่นะคะ เด็กๆจะได้มีพวงมาลัยสวยๆไปกราบคุณแม่กันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีรูปที่เด็กๆระบายสีไว้แล้วนะคะ แล้วก็ตัดให้เรียบร้อย อันนี้ไหมพรมนะคะ แล้วก็กระดาษเป็นรูปดอกมะลินะคะ เราจะแทนดอกสีขาวๆนี้เป็นดอกมะลินะคะ แล้วก็กาวนะคะ เด็กๆก็ <coughs> เด็กๆระบายสีเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆระบายสีเสร็จแล้ว เด็กๆก็นำกระดาษสีขาวที่ตัดเป็นดอกมะลินะคะ มาแปะให้รอบเลย แบบนี้เดี๋ยวคุณครูจะแปะให้ดูนะคะ เด็กๆก็แปะให้รอบ แปะดอกมะลิ แปะดอกมะลิไปให้รอบๆ แบบนี้นะคะ แปะแบบนี้ แปะไปเรื่อยๆ จนรอบเลยนะคะ จนรอบเลย อันนี้เราแปะดอกมะลิรอบไปแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆว่ายังไม่สวยพอ เด็กๆก็แปะไปอีกรอบนึง ให้เพื่อดอกมะลิจะได้เป็นชั้นชั้นชั้นใช่ไหมคะ หรือว่าคุณครูแนะนำให้ว่าเด็กๆอาจจะพับกลีบนี่พับกลีบ ให้เหมือนกับให้มีมิติขึ้นมา เห็นไหมคะ พับกลีบดอกเพื่อให้ดอกไม้มีมิติขึ้นมา แล้วก็ทากาว แล้วก็แปะไป แปะทับ แปะทับแบบนี้นะคะ ไหนลองซิ ลองอีกอันนึง เด็กๆก็พับตรงกลีบ พับนี่มี5กลีบนะคะ เด็กๆก็พับ พับ พับให้รอบเลยให้ครบ5กลีบเลย นี่เห็นไหมคะ แล้วก็ทากาว แล้วก็ติด ติดลงไป เอาให้รอบๆเลยนะคะ พอรอบๆเสร็จแล้ว เด็กๆจะได้แบบนี้ นี่เห็นไหมคะ คุณครูก็แล้วก็ติด เชือกไหมพรมที่เราเตรียมไว้ ให้เรียบร้อย เด็กๆก็จะได้พวงมาลัยน่ารักน่ารัก เห็นไหมคะ อันนี้คุณครู ตรงกลางของดอก เราก็เติมเกสรให้เป็นเกสรรูปหัวใจ หัวใจน้อยๆของเด็กๆ มอบให้กับ คุณแม่ในวันแม่ เด็กๆน่ารักไหมคะ เด็กๆว่าน่ารักไหม ใครรักแม่มาก ก็ทำให้สวยๆ เพื่อเป็นของขวัญในวันแม่นะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ เวลาที่เด็กๆทำงาน แล้วก็ทำงานเสร็จแล้ว แล้วก็ที่สำคัญ อันนี้พิเศษนิดนึงสำหรับ งานชิ้นนี้นะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปตอนที่เด็กๆมอบพวงมาลัยอันนี้ให้คุณแม่ นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับคุณแม่ นะคะ สมมุติว่าบ้านไหนคุณแม่ไปทำงานต่างจังหวัด หนูอยู่กับคุณยาย อยู่กับคุณย่า อยู่กับคุณพ่อ เด็กๆก็มอบให้กับผู้ปกครองที่เด็กๆอยู่ด้วยได้ เข้าใจไหมคะ สวยไหมคะ เด็กๆทำสวยๆนะคะ เพื่อแทนความรักที่เรามีต่อคุณแม่ ในวันแม่นี้นะคะ